คนตนีเนี่ยมีทรัพย์ก็ไม่เคยให้ มีของก็ไม่เคยจะแจกทาน นะลิ่งศีลภาวนาไม่ต้องพูดเพราะว่า เป็นคนตนีแล้วเนี่ยการให้ไม่มี กลายเป็นคนตนีตลอดแล้วก็กลายเป็นผู้ทุกข์ คือเป็นผู้ทุกข์แต่เวลามันทุกข์เนี่ย เวลามันทุกข์ลำบากยกตัวอย่างอย่าง สังฆพราหมณ์เนี่ย สังฆพราหมณ์ไปลงเรือเนี่ยเอาบริวารไปคนหนึ่งไปช่วยขนของ เอายกไปขายเนี่ย ไปกับพ่อค้า สำเภาก็แล่นไปหลังจากที่ทำบุญถวายรองเท้าแก่พระปัจเจกแล้วไปถึงกลางทะเลได้7 วันเรืออับปาง เรืออับปางพระโพธิสัตว์เจ้าตอนเป็นสังฆพราหมณ์นอนลอยคออยู่กลางทะเลสมบัติก็ไม่มี มีแต่ข้าทาสบริวารสองคนเกาะไม้กระดานได้แผ่นหนึ่งที่เรือแตก ก็เกาะไม้กระดานลอยตุ๊ป่องตุ๊ป่องอยู่กลางทะเลมหาสมุทร จนมันแม่พระคงคานางมณีเมขลาเทวดาผู้รักษามหาสมุทร ได้มาเห็นว่าโอ้พระโพธิสัตว์ลำบากแล้วถ้าเราไม่ช่วยพระโพธิสัตว์ เดือดร้อนแล้วแน่นอน เดือดร้อนแล้วแน่นอนพระโพธิสัตว์จะต้องได้รับ การช่วยเหลือถ้าไม่นั้นเราจะถูกพระอินทร์ท่านผู้มีอำนาจติเตียนว่าไม่ช่วยคนดีไม่ช่วยพระโพธิสัตว์อันนี้เทวดาเนี่ย คนมีบุญนี่นะ ญาติโยมไปไหนเทวดาจะรักษาด้วยเหตุนี้เพราะอุทิศให้ ไม่ใช่อุทิศให้แต่ญาติเราเท่านั้นอุทิศให้ถึงแก่คนทั่วไปหมด แม้แต่เทพยดานักขัตตา สัพเพเปตานักขัตตาเทวเทวตาเนี่ยแผ่ไปหมด นางมณีเมขลาก็เลยได้มณีเนรมิตเรือสำเภาแก้ว มี เรือประดับด้วยแก้วอันเป็นสมบัติทิพย์ของเทวดาเนี่ยปรากฏมารับ เชิญให้สังฆพราหมณ์ได้ขึ้นเรือสำเภานั้น ฝ่าย นางมณีเมขลา ไม่ได้เชิญบริวารของ พระโพธิสัตว์เจ้าเพราะเหตุว่าสังฆพราหมณ์เนี่ยมีบริวารติดไปคนหนึ่งที่เกาะกระดานไม้แผ่นแตก บริวารไม่เคยทำบุญ ทีนี้ฝ่าย พระโพธิสัตว์ขึ้นเรือได้ แต่ว่า บริวารขึ้นเรือทิพย์ไม่ได้เพราะว่าไม่มีบุญ พระโพธิสัตว์ก็เหลียวไปดู บริวารคนนี้ เลยรู้ว่าบุญเขาไม่ได้สร้าง ก็เลยแผ่เมตตาให้กับบริวารคนนี้ ว่าขอบุญที่ข้าพเจ้า ได้มีแล้วเช่นได้บุญทำบุญถวายรองเท้าแก่พระปัจเจก จงถึงซึ่ง บริวารของข้าพเจ้าคือคนติดตามคนนี้ ที่แรกนางมณีเมขลาไม่ยอมให้ขึ้นเรือเพราะไม่มีบุญ เห็นไหม คนที่มีบุญเนี่ยเทวดาจะคุ้มครองรักษา ส่วน บริวารของพระโพธิสัตว์ไม่ได้สร้างบุญ แต่ก็มีบุญร่วมมาเกิดร่วมเป็นบริวารของพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ก็เลยตั้งสัตย์อธิษฐานว่าข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญให้ แก่ บริวารของข้าพเจ้าท่านนี้ที่ติดตามข้าพเจ้ามา พอได้แผ่ส่วนบุญให้นางมณีเมขลาก็เลยเหลียวไปเห็นก็เลยเชิญขึ้นเรือ นี่แหละคือตัวอย่างญาติโยมทั้งหลาย เรามานั่งนึก ชีวิตคนเราเนี่ย ถ้าตอนที่มีชีวิตอยู่เนี่ยถ้าเราเป็นผู้มีจิตใจกว้างขวางโดยเฉพาะคนเหนือนะ จะเป็นอย่างเงี้ย ยังกินจิกุศลังกัมมังกตปัง แผ่บุญไปหมดแม้น้อยหนึ่งบุญที่มีเนี่ยบุญหน่อยหนึ่งก็ได้ บุญไหว้พระบุญสวดมนต์บุญ ปล่อยปลาบุญ ห่มพระธาตุบุญถวายพระพุทธรูปอะไรก็ตามเถอะที่เราตั้งใจถวาย แผ่บุญไปหมดแผ่ให้หมดแผ่ให้คนให้เทพให้สรรพสัตว์สัพเพสัตตาอเวราปยาปยาอนิกาสุขิตา อย่ามีเวรอย่าเบียดเบียนจงเป็นสุขปราศจากทุกข์เนี่ย เราแผ่ไปหมดถ้าเราแผ่บุญไปเนี่ยบุญนั่นนี่แหละย่อมถึงซึ่งทุกคน ญาติโยมทั้งหลายสิ่งนี้มันเป็นสิ่งแปลกประหลาด การแผ่เมตตาเนี่ยเราไม่ได้เห็น แต่เอาง่ายๆอยากจะให้ทดลองก็ได้ อย่างโยม เอาสุนัขก็แล้วกันแมวหมาแมวก็ได้นกก็ได้ ถ้าเราเมตตามันนะอาตมาสังเกตนะอย่างนกสองตัวมันบินมาเมื่อกี้ ถ้าอาตมาอยู่ไหนมันจะมาขอกินข้าว อาตมาก็เอาข้าวให้มันกินทุกวันแหละ ถ้าอาตมาสังเกตนะอาตมาเอามานี่เรียกมันมานะมันจะจำเสียงได้ มันไม่บินหรอกแต่ถ้าคนอื่นบินมาใกล้ มันเดินมาใกล้อาตมามันบินหนี เจ้ายุ่งเจ้าแมมนี่มาวิ่งมาเนี่ยมันหนีแล้วมันรู้เลยว่านี่ไม่ใช่มิตรมัน คนอื่นเข้ามานี่ก็รู้ ว่าเขาไม่ระวังมันเขาไม่มีเมตตาต่อมัน มันวิ่งหนีแล้วเนี่ย เจ้ามอมเจ้ายุ่งเหมือนกันหมาสองตัวนี่ ถ้าธรรมาดุมันนะหยุดอย่างเงี้ยนะ มันก็จะหยุดมันก็จะฟังมันฟังรู้เรื่องนะ แต่ถ้าว่าบอกมันเนี่ยเราอย่านะ มันก็ห้ามมัน อันนี้คือสิ่งที่แสดงว่ามันรับรู้ ว่า บุญมีบาปมีกุศลมีเหมือนคำพูดของคนเราถ้าเราพูด ที่ไพเราะอ่อนหวาน สัตว์มันก็ยังรับได้ ถ้าเราพูดรุนแรงมันก็รับได้เหมือนกัน เราดุมันสิ เราดุมันเดือดมันด่ามัน มันจะหยุดแล้วมันจะไม่เอาแล้วหางลู่ไปหมดเนี่ยอย่างเดียวกัน จิตคนเนี่ย เป็นทั้งดีทั้งบาปทั้งบุญทั้งบุญทั้งบาปมันอยู่ในจิตในใจเรา เพราะนั้นเราพูดยังไง มันก็เป็นไปตามนั้นอย่าง โบราณคำโบราณทางเหนือว่า น้ำท่าได้หนทางผีสางได้คำปาก น้ำท่าได้หนทางนี่ก็คือว่าทางน้ำเนี่ย มันจะเกิดขึ้นได้เนี่ยร่องน้ำมันจะเกิดขึ้นได้ก็เพราะหนทางที่มนุษย์เดินนั่นแหละ เดินตรงไหนที่ทับกันบ่อยๆบ่อยๆน้ำจะไหลลงตรงนั้นแหละ มันจะกลายเนี่ยน้ำท่าได้หนทางคือถนนหนทางนั้นมันเกิดขึ้นเพราะร่องน้ำทำให้เกิดร่องน้ำผีสางได้คำปากอย่าไปท้าทายเขา อย่าไปกล่าวที่ไม่ดีให้กล่าวคำดีๆไปไหนเนี่ยอย่างคนที่ปากเสียเนี่ย พูดไม่เพราะพูดไม่ดีเนี่ยเอาตัวอย่างก็ได้ ช่างที่เคยมาแกะสลักที่วัดสันพยางหลวงเนี่ยหลายปีแล้วเป็นคน บ้านดอน ทีนี้ปีหนึ่งมันมาเล่าให้ฟัง มันไปแกะสลักเขานี่เขาเชิญไปแกะสลักโนน ที่ เพชรบุรี มันขับปิกอัพลูกน้องมันสองคนอยู่ท้าย อยู่ข้างหน้าสองคนคนขับคน กับ คนนั่งคู่กันข้างหน้าคนหนึ่งนั่งหลังสองคน ไอ้สองคนข้างหลังเนี่ยกินเหล้ากินเบียร์กันตั้งแต่ออกบ้านลำพูนไป ผ่านกรุงเทพ ไปถึงต้นยางถ้าใครผ่านถนนสายใต้ที่เพชรบุรีจะมีต้นยางเหมือนกับภาคเหนือนี่แหละมันจะมีกลุ่มหนึ่งบ้านธรรมะก็จำไม่ได้ตรงนั้นนะ บ้านอะไรเนี่ย
บ้านท่ายาง
บ้านท่ายางท่ายางใช่ละ โยมอยู่เพชรบุรีอะ
ไม่ค่ะอยู่ใต้ค่ะ
อยู่ใต้อยู่จังหวัดไหน
อยู่นครค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละบ้านท่ายางแต่มาจำได้ละโยมว่าถูกละ ที่มันมีรถบัสเมื่อ14 ศพเมื่อผ่านมานี่นะ ไอ้ ไม่เชื่อไปถามไม่ได้นะเนี่ยคนประสานเนี่ยยังอยู่ตะมาแกะสลัก มันแกะสลักวัดเราแล้วมันมาเล่าให้ฟังดีนะมันมีพระรอดหลังอตมาให้ช่วงนั้นนะ ปรากฏว่า พอมันขับไปเนี่ยไอ้ลูกน้องสองคนมันก็เย้าเย้ากินอยู่ข้างหลังเนี่ย จากลำพูนไปกินเบียงมันไปตลอดออกกรุงเทพไปก็กินอีก พอกินที่กรุงเทพแล้วทีนี้มันสามแยกสี่แยกผมก็พูดไปเรื่อยเลยมันว่า อ้าวเพื่อน มากินเหล้าด้วยกันอย่างเงี้ยคือยกแก้วเนี่ยนั่งหลงรถนะมันพูดมันไปเรื่อยมันท้าไปเรื่อยอ่ะ อ้าวเพื่อนพวกเรามาร่วมกินเหล้า เอาเข้าอะไรกันไอ้คนขับสิอาตมาก็ลืมชื่อมันชื่อดูเหมือนจะในคิดอะไรสักอย่างเนี่ย แต่สมคิดเนี่ยน่าจะใช่แหละ รถมันเนี่ยมันขับมันบอกว่ามันหนักขึ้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 น เอาแล้ว จนรถมันเอ๊ะมันทำไมมันหนักหนักหนักตึงอย่างนี้เนี่ย มันก็จอดที่ต้นยางนั่นแหละหน้าบ้านท่ายางนั่นแหละ โอ้มันทึกได้ไม่ไหวแล้วยางด้านหนึ่งบวมแล้วมันจะแตกแล้วนะโยม มันก็เลยเอาเปลี่ยนล้อเลยโยมเปลี่ยนล้อเอายางเก่านะยางที่เขาติดรถอะมาใส่ให้ใหม่ เสร็จแล้วเนี่ย มันก็นึกได้โอ้ไม่ไหวแล้วถ้าอย่างนี้ ถาม ไปพวกที่สองคนข้างหลัง ก็มันก็ไม่เห็นนะโยมนะมันก็ไม่เห็น ผีเห็นสางอะไรหรอกก็มันก็อยู่สองคนแต่มันก็บอกว่าพวงมาลัยมันก็ไม่หนักตึงมันนึกได้เนี่ยพระรอดอาตมาเนี่ย เอาน้ำมาขวดนึงมันก็ อธิษฐานนั้นเอาพระรอดเขาแกว่ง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  แกว่งทำน้ำมนต์เพราะอาตมาบอกมันอย่างนั้นนะ ใครมีพระรอดหลังอเหรียญอาตมาก็ดีก็ เอาแกว่งแกว่งนี่ไม่ใช่บอกว่า ศักดิ์สิทธิ์นะขอให้นึกถึงว่าพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ก็เอาน้ำแกว่งแกว่งแกว่งมันก็เอาไปลด พรมรถมันอะทั้งคันนั่นแหละ มันก็แปลกมันว่านะหลังจากที่เอาน้ำมนต์พรมรถเสร็จแล้วขับรถมารถเบาโหวงเลยอ่ะ ไปหายที่ตรงนั่นแหละ14 ศพนั่นแหละ เนี่ย <coughs> เป็นเรื่องมหัศจรรย์เนี่ยอย่างพิทัศน์เนี่ยไม่น่าแต่มายังไม่รู้ ไม่ได้พบกันหลายปีกันมา มารู้ข่าวรถชนตายทั้งผัวทั้งเมียไปแล้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเป็นสองคนผัวเมีย ไม่มีลูก ก็นึกว่าเนี่ยบางทีเราไปเจอสามแยกสี่แยกบุญเนี่ยมันจะช่วยเหลือได้นะ ถ้าเรามีบุญกุศลไว้เนี่ยอย่าง น้ำพุทธมนต์เนี่ยสามารถป้องกันปริตะเนี่ยป้องกันและอีกอย่างหนึ่งบุญที่เราทำเนี่ยอย่างที่ว่าสัพเพสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนิคาสุขตาอย่างที่เรามานำปล่อยปลาเนี่ย อานิสงส์ปล่อยปลาให้ชีวิตเราก็ต้องให้ได้ชีวิตจะไม่มีใครที่จะมาเจออุปสรรค วันนั้น ไปเชียงราย รถตู้8 คันรถ ส่วนตัวอีกต่างหากใครไม่รู้ตามกันไปเฉพาะรถตู้ก็ยาวยืดแล้ว ขากลับคุณพูนศักดิ์คณะคุณพูนศักดิ์ คุณปริศนาพิศวาสอยู่สมุทรปราการ ที่แรกอาตมานั่งรถคันนี้ พออาตมานั่งไปถึงเชียงราย ปรากฏว่า โยมแกร้อนข้างหลังแอร์มันไม่ถึง ก็เลยขอเร่งแอร์ ปรากฏว่า ไอ้ใครเนี่ยมัน อาตมาก็นึกไม่ออก ไม่พระก็โยมเนี่ยก็ไปกด เด็ก ในภูมินี่ไงในภูมิเนี่ยเป็นคนกดแอร์เร่งแอร์ให้ยายด้วง ยายด้วงมันร้อน พอกดแอร์ป๊อกแอร์เสีย ไฟ ไดชาร์จ มันเริ่มเสื่อมไป มันหมดสภาพมันไม่ทำงานเอาแล้วแอร์ตัด เขาก็เลยไปอาตมาก็บอกไม่เป็นไรร้อนช่างมันเหลือถึงเชียงรายแล้วถึงแม่สายอีกนิดเดียว นามาก็ไปเปลี่ยนรถที่แม่สายคุณพุทธศักดิ์ก็เลย ไปเห็นพระแล้วหลังจากทำบุญที่จังหวัดพะเยาเสร็จเชียงรายเสร็จก็กลับ คุณพุทธศักดิ์กลับมาก่อน รถคุณพูนศักดิ์รถคันเดิมนี่แหละ โยมก็บอกให้ไปเปลี่ยนไปซ่อมไดชาร์จอะไรต่างๆให้ดีเขาก็ไม่เชื่อดันทุลังฝ่าขับมาจนได้ ก็มาเสียตรงเบียร์สิงห์ตรง เส้นหลังเส้นตรงกันข้ามกับเส้นใหญ่ที่ขึ้นเชียงราย เส้นหลังเส้นทางลัด โอ้เสียเวลา จนรถ บริษัทส่งรถไปรับอาตมามาถึง แม่สวยแล้ว เพื่อมาติดต่อก็ได้โยมเห็นโทรศัพท์โทรมา2 ครั้งแต่ไม่ได้รับมันแปลกนะโยม แสดงว่า คุณบุญศักดิ์กับคณะมีกรรม ที่ต้องถูกปิดบังด้วยโทรศัพท์มาหาคนในรถอาตมาเนี่ย2 ครั้งก็ไม่ได้ เพื่อมารู้มาครั้งที่3แล้วมาถึงแม่สวยล้ำก็มารถคันนั้นยังอยู่ที่เบียร์สิงห์ในเชียงรายรถอาตมามาถึง แม่สวยแล้ว อาตมาบอกโอ้คุณศักดิ์มีกรรมนิดหน่อยแต่ก็ไม่นาน รถเขาก็ตามไปรับรถจากเชียงใหม่ไปรับก็ตามหลังกันมาอาตมามาถึงที่วัดนี้ 5 ทุ่มครึ่งคุณบุญศักดิ์มาถึง6 ทุ่ม ก็ถือว่าไม่นาน เรื่องอย่างเงี้ยสัพเพสัตตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขิตา อุปสรรคเนี่ยมันจะผ่านพ้นไป นี่คือสิ่งที่ยกตัวอย่างว่าขอให้ญาติโยมเวลาทำบุญทางเหนือเนี่ยเขาแผ่เมตตาถึงสรรพสัตว์เทพเทวาขอให้ เราอย่าเป็นผู้ขอเราจงเป็นผู้ให้ อย่างทุกอย่างเนี่ยทางเหนือเนี่ยอย่างที่อาตมานำกล่าวให้โยมเนี่ยตั้งแต่ถวายภัตตาหาร ไปห่มผ้าพระธาตุมาปล่อยปลามาถวายสังฆทานมาตั้งสัตว์อธิษฐานถวายผ้าป่าให้โรงพยาบาลที่วัดเราจึงมีครบหมดเนี่ยป้องกันอุปสรรคในชีวิตหลายชั้นทีเดียวแหละ หลายชั้นทีเดียว แล้วก็ให้ชีวิตมีความสุขความเจริญ แล้วเห็นผลนะอย่างที่อาตมาเล่าให้ฟังเนี่ย ว่าเดินทางไปในทิศใดไม่มีอันตรายไม่มีอุปสรรคมันจะบังเกิด รถที่เดินทางวันนั้นก็มีรถคันเดียวนี่แหละที่มีอุปสรรคคือไดชาร์จเสีย แต่ก็มาได้ผ่านอุปสรรคมาไม่นาน นี่คือสิ่งที่เราจะพิสูจน์ได้ว่า กรรมคนเราเนี่ยไม่เหมือนกันเนาะพออาตมาลงรถแล้วก็ รถก็มีปัญหาเหมือนกัน มันถึงเคราะห์ถึงกรรมมันจะมีมันก็มีแต่ก็ผ่านอุปสรรครถคุณพุทธศักดิ์ก็ผ่านอุปสรรคนั้นมาได้ ถือว่าเป็นกุศลแล้ว ไม่ติดขัดอยู่นานคุณพุทธศักดิ์ก็เป็นคนมีบุญสร้างกุศลไปเยอะเหมือนกัน เพราะนั้นน่ะอุปสรรคเนี่ยมันจะติดขัดอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีเหตุปัจจัยอะไรก็ตาม ความดีบุญกุศลมันก็จะไปตัดรอนสิ่งที่เป็นบาปเนี่ยให้หายมลายไป ขอให้โยมทุกท่านจงเชื่อในบุญเหมือนที่เรามาเนี่ย ว่าเมื่อเราทำบุญแผ่บุญไปให้กว้างที่สุดไกลที่สุดลึกที่สุดสูงที่สุด ทุกสรรพสัตว์ทุกชีวิต ให้ได้รับความสุขปราศจากทุกข์ นี่คือเมตตา ถ้าเราแผ่เมตตาไปให้อย่างเนี้ย ชีวิตเราจะมีความสุขความเจริญ จะเดินทางไปไหนจะไม่มีภยันอันตราย จะพบแต่ความสุขในชีวิต แล้วก็จะได้สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต ทั้งทาน ทั้งศีล ทั้งภาวนา วันนี้ก็ไหนๆ ก็รู้แล้วก็เลยขอแผ่เมตตาให้พี่สุทัศน์ พี่สุทธิมัน ศรีเลสิน ที่ได้ถึงแก่กรรม ถ้าดวงวิญญาณอยู่แถวนี้ จงมารับรู้รับทราบและอนุโมทนาในกุศลเจตนานี้ของลูกหลาน ตลอดจนถึงญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ได้มาทำบุญในวันนี้ ตั้งใจแผ่บุญถึงพ่อแม่ญาติพี่น้องบรรพชน ขอให้ได้รับส่วนบุญกุศล พ้นทุกข์พ้นยากพ้นลำบาก แล้วขอบุญนี้เป็นพลวปัจจัยแผ่ไปให้ไพศาล ถึงเจ้าบุญนายคุณเจ้ากรรมนายเวรของญาติโยม ที่ได้ล่วงล้ำกันมา กำเกินในพยาบาทอาฆาต ขอให้คลายโทษคลายกรรมคลายเวรด้วยบุญนี้ เทพเทวาสรรพสัตว์ นพเคราะห์ นักขัตสัตว์ นักสัตว์ทั้งหลายจงได้รับส่วนบุญนี้ เปรตผีอสุรกายสัมภเวสีทุกข์ยากลำบาก จงได้รับส่วนผลบุญนั้นนี้ ของญาติโยมทุกคน ตลอดจนถึงญาติพี่น้องทุกท่าน ผู้ใดทุกข์ให้ได้พ้นทุกข์ ผู้ใดสุขก็ขอให้ได้ภิญโญ สโมสรสุขขึ้นยิ่งกว่าเก่าได้ร้อยเท่าพันทวี อยู่เย็นเป็นสุขในกาลทุกเมื่อทั้งปวงตลอดกาลนาน ขอบุญกุศลกลับมาตอบสนองให้ญาติโยมทุกคนประสบแต่ความสุขความเจริญ รุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติทุกทิพาราตรีกาล ทั่วถึงทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ